สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของวาระแปดปีประยุทธ์นั้นตอนนี้ศรีธนญชัยลอดช่องนั้นก็ได้มารอดแล้วนะครับท่านผู้ชมถามรอดอะไรจ้ารอดสลิมหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นการลอดช่องนะครับท่านผู้ชมโดยมาแล้วเว้ยวิษณุนะครับท่านผู้ชมเครือกล้วยไม่ใช่เครืองามชี้ช่องหากศาลสั่งประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้ยังรักษาการนายกแล้วก็ปรับครม.ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการอ้างอิงไปสมัยเมื่อชั่วนาตาปีครับท่านสมัยที่นายบรรหารศิลปอาชานั้นยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นก็ปรากฏว่าสามารถที่จะยุบสภาได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจากนายวิษณุเครืองามที่ได้กล่าวออกมานี้โดยถ้าเกิดศาลสั่งประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรนี้ก็ยังสามารถปรับครม.ได้แล้วก็ยังสามารถที่จะยุบสภาได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยผู้สื่อข่าวได้ถามว่าระหว่างที่รักษาการนายกสามารถประกาศยุบสภาได้หรือไม่โดยลอดช่องนะครับท่านผู้ชมไปหอกนี้กล่าวว่าได้ในสมัยนายบรรหารศิลปอาชาเป็นนายกเมื่อยุบสภาแล้วยังปรับครม.ได้เพราะขณะนั้นในครม.มีความขัดแย้งจึงต้องปรับครม.ก่อนการเลือกตั้งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็หน้าด้านหน้าทนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามใครล่ะจ๊ะบอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายเขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะทำอย่างไรส่วนพรรคเพื่อไทยไล่ส่งประยุทธ์เนี่ยแปดปีแล้วไม่ไปสักทีไว้เว้ยไม่ใช่เพื่อไทยไล่ส่งประยุทธ์เนี่ยชาอยู่แปดปีฉุดรั้งความเจริญของประเทศเออตกต่ำแล้วก็อย่าอยู่เป็นภาระประชาชนนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติย้อนไปอะไรว่าโฆษณาประกันชีวิตของอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจำไม่ได้เออไอ้นั้นเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะครับท่านผู้ชมว่าได้มีประชาชนนี้มาเปลี่ยนสโลแกนเป็นไอ้นั้นเถอะนะจะได้ไม่เป็นภาระหลานลูกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรโดยสถานการณ์ตอนนี้นั้นทุเรศสิ้นดีหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยเบื้อกตู่ไม่ใช่โดยประยุทธ์ครับท่านแจงงบโฆษณากระฉูดนะเนี่ยรู้สึกว่าไอ้งบโฆษณาอะไรของกรมประชาสัมพันธ์นั้นมากกว่าการโฆษณาของ Shopee อีกนะครับท่านผู้ชมแต่ในขณะเดียวกันผมทำคลิปออกไปหนึ่งคลิปนี้มียอดดูมากกว่าอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมยอดดูอย่างดีนั้นก็หลักร้อยมากกว่าหลักร้อยนั่นก็หลักพันนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มท่านทั้งหลายลองเข้าไปที่กรมประชาสัมพันธ์ที่เป็น YouTube ดูนะครับท่านผู้ชมอาจจะตกใจในยอดวิวครับท่านคนติดตามก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยได้เงินเยอะชิบหายเลยในการอะไรว่าประชาสัมพันธ์นี้ก็ทำให้ประยุทธ์แจงสำนักนายกใช้งบประมาณโฆษณาสูงอันดับสิบสามของประเทศต้องดูว่าใช้ที่ไหนชี้วันนี้สร้างการรับรู้มากขึ้นไม่รู้สร้างการรับรู้มากขึ้นนี้เกี่ยวกับวิวัฒนาการในการรับรู้ของไอตัวประยุทธ์เองหรือเปล่านั้นไม่ได้มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมชี้สร้างการรับรู้มากขึ้นไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนนะครับไปขึ้นเมนหรือเปล่าช่างมันไปก่อนส่วนใหญ่งบของกรมประชาสัมพันธ์แจงแจกแจงได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นที่จับตามองโดยเนี่ย พบว่าสำนักนายกรัฐมนตรีติดอันดับสิบสามของประเทศไทยมากกว่าบริษัท Shopee ที่ติดอยู่อันดับสิบสี่กว่าต้องไปดูว่าใช้ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมุติใช้งบโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบนี้นี้ห่วยๆแบบนี้หรือเปล่านะเนี่ยประชาชนก็บอกมานะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้มาจ้างกูดีกว่าเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้กระแสแปดปีนี้หน้าด้านหน้าทนนะเนี่ยประชาชนชี้แจงมานะจะเดินไปห้ามก็ไม่ไหวถามทำไมไม่ไปห้ามชังชาใช่ไหมบอกไม่ใช่ไอหมอวัดโลงนั้นมันไปปลูกหญ้าเกี่ยวกันเปล่าวะอ๋อไม่น่าเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมก็เลยติดบีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดยสถานการณ์ตอนนี้ยุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยผบ.สูงสุดรับทราบแล้วทหารหญิงถูกเมียสวเออแล้วก็บางคนนั้นเนี่ยบอกว่าเป็นไอ้สำนักข่าวออกบอกมาว่าเป็นเมียน้อยนะครับสองสวแต่ว่าไม่รู้ว่าสวคนไหนแจ้งเป็นอดีตกำลังพลแล้วก็เพิ่งลาออกไม่รู้ว่าเพิ่งลาออกนี้เพิ่งจะมาลาออกตอนที่เกิดเรื่องเกิดราวแล้วหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะอ่วมบรไทยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นเล่นกับใครไม่เล่นเว้ยเฮ้ยเสนอหน้าเสลอไปเล่นกับหนุ่มกรรชัยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยมีสายลึกลับปริศนาโทรมาอย่าทำคดีนี้นะไอ้อย่าทำเรื่องนี้นะโหนกระแสไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหากันถามมีปัญหายังไงมึงตอบมานะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโทษโทษอ๋อไม่เกี่ยวครับท่านโทรศัพท์มันปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยหนุ่มกรรชัยบอกว่ายังเออยังไงก็ต้องทำนะเรื่องนี้แล้วก็บอกไว้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะเนี่ยเดี๋ยวจะมีเปิดเผยชื่อออกมาเพิ่มเติมเพราะว่าได้มีผู้เสียหายไม่ใช่รายแรกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีคนที่เคยลาออกไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับท่านสำหรับไอ้เอออะไรว่าไอ้สิบตีสิบเอกอะไรผู้หญิงนี้นะครับท่านผู้ชมสิบตำรวจอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมยศระดับแค่สิบตีอะไรประมาณนี้สิบเอกแต่ว่ารู้สึกว่าจะเออมีทหารรับใช้อะไรได้อะไรแบบนี้นี่ก็ต้องจะจับตามองนะครับท่านผู้ชมถามเมื่อกี้ทำไมตะกุกตะกักบอกนึกอยู่ว่าจะกำลังจะพูดเรื่องอะไรดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือครับท่านส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยดราม่าอย่างรุนแรงนะครับท่านผู้ชมโดยมีประเด็นฮอตฮิตอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านที่ปมนั่งในรถกระบะนั่งในแคบเนี่ยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยผิดหรือไม่แล้วก็ห้ามนั่งถ้าเกิดสมมุติไม่มีเข็มขัดนิรภัยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีทนายหลายส่วนออกมาบอกถ้าเกิดเป็นรถกระบะนั้นไม่ผิดครับท่านเพราะถ้าเกิดสมมุติเป็นรถกระบะแล้วนะเนี่ยแคบหลังนั้นเอาไปใส่อะไรวะเออเข็มขัดนิรภัยนะครับท่านผู้ชมก็จะถือว่าเป็นการดัดแปลงสภาพรถก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมทำไมมันวุ่นวายวกวนแบบนี้วะเนี่ยขอเลดอีบีข้ามผ่านมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวข่าวของพิงกี้สาวิกาชัยเดชตอนนี้มุ่งหน้าสู่เรือนจำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยคดีฟอเร็กอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะยื่นประกันอีกทีนั้นไม่น่าจะเป็นในวันนี้พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดให้ผมประเมินนะเนี่ยอาจจะเป็นประมาณสิบห้าวันสามสิบวันหลังจากนี้เพราะว่าจะต้องหาหลักฐานให้มันครบกว่าเดิมนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ได้ประกันล่ะจะเป็นอย่างไรก็อาจจะต้องอยู่ในเรือนจำยาวนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่ารวมอภัยทุ่งอภัยโทษอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเหลือประมาณแปดปีกว่าหรือว่าลงมาหรือว่าเยอะกว่านั้นนั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นอาจจะได้ ยาวนะครับท่านผู้ชมถามยาวลูกหยีใช่ไหมอบอกไม่ใช่ลาดยาวก็ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามอีกทีว่าถ้าเกิดสมมตินับเป็นกระทงเลยนั้นหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมแต่ว่าหนึ่งกรัมที่ว่านี่ไม่ใช่หลักหน่วยกิโลนะครับท่านผู้ชมถามกิโลเมตรเหรอบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกิโลกรัมอันนั้นมันไม่เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีสิทธิ์ยี่สิบปีอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันแล้วก็จ๊ะอาสยามครับท่านนักร้องชื่อดังนะครับท่านผู้ชมหรือว่าในอดีตการนั้นจ๊ะคันหูไม่รู้เป็นอะไรเออแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรอ๋อบอเออลืมลืมโดยจ๊ะอาสยามเมื่อกี้กำลังจะพูดถึงแล้วก็ลืมก็โดนเป็นเหยื่อด้วยนะครับท่านผู้ชมไอ้ forex forex อะไรนี้ถามโดนไปเท่าไหร่เยอะหรือไม่อ๋อโดนไปยี่สิบล้านบาทนะครับท่านผู้ชมจุกเจ็บอย่างมากล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าดีเจแมนแล้วก็ใบเตยอาสยามครับท่านคู่รักคนดังโดนข้อหาโกงแชร์ forex หลังพิงกี้นอนคุกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยทนายความจะรอจังหวะในการยื่นอีกครั้งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันหลังจากนี้อ่าแล้วก็ข่าวก็ปลิวไปเลยนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยข้อหาฉ้อโกงประชาชนอะไรทำนองนี้โดยบางส่วนเนี่ยเจอแล้วยื่นประกันอีกครั้งอาจจะประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันหลังจากครั้งแรกเนื่องจากต้องหาเหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะให้ศาลอนุญาตชั่วคราวในการปล่อยตัวโดยคดีใหญ่ขนาดนี้มีมูลค่าความเสียหายเป็นพันล้านนะครับท่านผู้ชมการจะให้ปล่อยตัวนั้นจะยากเย็นแสนเข็ญกว่าปกติหรือไม่ไม่แน่ใจและยังมีผู้เสียหายอีกเป็นจำนวนมากถ้าเกิดจำไม่ผิดจำผิดขออภัยนะเนี่ยนี่ถือว่าเป็นการสมมุติเรื่องกันด้วยเฮ้ยโดยรู้สึกว่าตอนนี้ผู้เสียหาย แปด เก้าพัน คนแล้วนะครับท่านผู้ชมมูลค่าความเสียหายรวมนั้นรู้สึกว่าจะ สองพัน กว่าล้านบาทแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนอีกดอกหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมถามดอกไหนจ้าฟอกเงินนะครับก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะโดนหรือไม่โดยเปอร์เซ็นต์ที่ศาลจะให้อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนั้นมีเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยในเปอร์เซ็นต์ความเล็กน้อยเท่านี้นั้นก็ต้องใส่อาศัยดวงด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าผู้พิพากษาทุกคนจะสามารถที่จะไอ้นั้นด้วยต้องอาศัยความดวงดีด้วยโดยถ้าเกิดสมมติดวงไม่ดีเนี่ยเธอจะต้องติดคุกยาวตั้งแต่วันนี้ไปอีกอย่างน้อยสี่ปีถึงแปดปีซึ่งจำนวนดังกล่าวนั้นนับการลดโทษจากการสารภาพการอภัยโทษในทุกปีไปแล้วหากคำนวณตามปีที่จะต้องติดคุกจริงจากคดีฉ้อโกงก็จะอยู่ที่ให้ดีนะเรื่องผู้ชมฟังให้ดี ยี่สิบถึงสามสิบ ปีกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้ก็เป็นที่มาจากทนายไพศาลนะครับท่านผู้ชมถามไพศาลไหนจ้าพืชมงคลหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าเป็นทนายไพศาลช่วยด้วยนะเนี่ยที่อยู่กับหมอปลาอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมหากเอาเรื่องข่าวของดารามาเอ่ยอ้างถามทำไมบอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับข่าวการเมืองนั้นก็ต้องขออภัยด้วยหรือว่าจะชอบนั้นก็ไม่ต้องขออภัยมันยังไงวะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยถามใครมา โดยจตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้ทำการบอกว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เข้าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ประยุทธ์จะเป็นนายกเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเถื่อนแบบไหนเว้ยเฮ้ยเป็นคนเถื่อนหรือเปล่านั้นไม่ใช่แต่นี้จตุพรย้ายวิกจองลานคนเมืองสี่วันนับถอยหลังประยุทธ์แปดปีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นช่วงคุชยามหรือว่าก่อนหน้านั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยอันนี้ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าส่งเข้าประกวดมาจากสื่อเออซึ่งไม่ใช่มติชนแล้วก็ไม่ใช่ข่าวสดโดยจตุพรเว้ยเฮ้ยติงพรรคเพื่อไทยอย่าจุดพลุแค่แลนสไลด์อบอกว่าถึงจะชนะก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลต้องเร่งขับไล่ประยุทธ์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าแฟนคลับพรรคเพื่อไทยได้ยินข่าวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านเห็นด้วยหรือไม่นะเนี่ยโดยจตุพรเว้ยเฮ้ยมวลชนอะไรประมาณนี้ประชาชนบางส่วนก็บอกว่าช่วงนี้จตุพรแปลกไปนะเนี่ยถามแปลกไปยังไงจ้าเออไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไปเข้ากับทนายนกเขาจุกรูอ๋อไม่ใช่ไอ้จุกกรูนั่นมันอีกคนหนึ่งครับท่านจุกกู้ไม่เกี่ยวเดชาอย่ายิ้มไม่เกี่ยวโอ้ยโทษทีโทษทีโอ้ก็วุ่นวายนะครับท่านผู้ชมโดยประเด็นในประยุทธ์เนี่ยครบวาระแปดปีวันที่ยี่สิบสี่สิงหาแต่จะเลือกยุบสภาลาออกอยู่หรืออยู่ต่อล้วนแต่เป็นประเด็นให้เกิดเดดล็อกทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมจับตาหลังยี่สิบสามนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ติงเพื่อไทยอย่ามุ่งแต่จุดพลุแลนสไลด์เพราะไม่รู้จะมีเลือกตั้งหรือไม่เอาละเว้ยเอาละเว้ยนี่จตุพรส่งสัญญาณนะเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีอ่าก็ถึงจะชนะเลือกตั้งยิ่งแลนสไลด์ประยุทธ์ยิ่งอยู่ยาวเผยเลือกตั้งกี่ครั้งเพื่อไทยอันดับหนึ่งอยู่แล้วขณะที่เพื่อไทยมีปัญหาเดียวคือชนะแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลตราบใดที่ประยุทธ์นั้นมันยังมีพวกสวะลอดช่องใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่โอ้ยโทษโทษสายตาไม่ดีเดี๋ยวเร่งก่อนอ๋อเออเออถูกต้องนะครับท่านผู้ชมถามถูกต้องตรงไหนอ่าเนี่ยถ้าเกิดประยุทธ์มันยังมีสองร้อยห้าสิบสวหนุนอยู่นั้นก็อาจที่จะชนะได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอาจจะตั้งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่อย่าลืมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าไอ้สวลอดช่องพวกนี้ที่ประยุทธ์ประวิตรมันจิ้มมาตามที่ชาวบ้านเขาบอกมาอะไรประมาณนี้มันมีสิทธิ์อยู่แค่ห้าปีนะครับท่านผู้ชมและการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นรู้สึกว่าจะเหลืออีกหนึ่งปีครับท่านในการที่ดำรงตำแหน่งนะดำรงตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยก็ได้ถามหาสามัญสำนึกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ไม่ใช่ทีวีไดเรกจอร์จกับซาร่าที่จะมาขายเครื่องอะไรสักอย่างนั่นเนี่ยออกกำลังกายไม้ถูพื้นเออเออรอบก่อนนู้นนะครับเมื่อหลายเดือนก่อนนี้ชวนหลีกภัยได้ทำการถูพื้นสภาเว้ยเฮ้ยสรุปคือได้เป็นตัวอย่างนักการเมืองเฉยเลยนั้นเนี่ยถามใครบอกแบบนั้นวะเทพไทยเสนพงษ์นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เทพไทยนั้นก็ไปเป็นไอ้นั้นอยู่ในหลังอยู่ชั่วคู่ชั่วยามแล้วนะครับท่านผู้ชมคู่กับน้องชายก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์เข้าสู่โหมดคึกจักคึกไม่ใช่คึกจักไม่มีคึกจัดไม่หยุดยั้งครับท่านขออภัยด้วยมันสลุดสลวนเล็กน้อยถึงถึงปานกลางเอ้ยอันนี้ไม่ปานกลางแล้วเริ่มเยอะแล้วแต่เว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยพรรคพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งโดยประชาธิปัตย์ยืนยันลั่นไม่สูญพันธุ์จากสนามกรุงเทพแน่นอนจุลินปลุกใจลูกพรรคโอกาสชนะสูงมาก มันหมายถึงก้าวไกลเปล่าวะหรือว่าเพื่อไทยก็ไม่รู้นะเนี่ยหรือว่าพรรคของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์วะเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวอ่านใหม่อ๋อไม่สูญพันธุ์โดยจุลินลั่นพื้นที่กทมพรรคประชาธิปัตย์ไม่สูญพันธุ์ชี้ใครที่สะชี้ใครที่ปรามาสอ้าวเข้าใครตัวเราเองเปล่าวะเนี่ยบอกว่าใครที่ปรามาสประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องกลับไปคิดใหม่เพราะเรามีโอกาสได้รับการเลือกตั้งสูงมากโอ้ยหอกมึงหลอกตัวเองไอ้ยังยังอันนี้ยังนะครับท่านผู้ชมในนี้ไม่มีแต่ว่าเมื่อกี้นั้นมันดันหลุดออกมาจากปากครับท่านทั้งทั้งที่เป็นเรื่องที่ผมคิดในใจนะเนี่ยโดยใครปรามาสประชาธิปัตย์ต้องกลับไปคิดใหม่เพราะเรามีโอกาสได้รับการชนะเลือกตั้งสูงมากขอให้จับมือกันไว้เฮ้ยจับมือไม่ได้นะช่วงนี้หมอทวีสินมึงอย่าเพิ่งยิ้มไอ้ไม่ใช่เออใช่หมอทวีสินแล้วก็สบค ไม่ใช่สคบนะสบค ถามทำไมเนี่ยมันบอกให้จับมือกันไว้นะเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติติดโควิดโดนง่าไปแดกหัวกระบาลนั้นจะทำอย่างไรก็แน่ว่าหลังจากจับมือกันไว้นั้นก็ก็อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะเว้ยเฮ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านเมื่อกี้จากเดลินิวส่งเข้าประกวดอันนี้มาข่าวสดบ้างครับท่านโดยประชาธิปัตย์ไม่สูญพันธุ์แน่หรือวะอ๋อหรือว่าไม่มีแล้วจุลินปลุกใจผู้สมัครสสกทมโอกาสชนะสูงด้านเอสุชัชวีไว้เฮ้ยมาแล้วจ้าโผล่มาร่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยคึกคักไม่หยุดยั้งจุลินลั่นไม่สูญพันธุ์ขอให้พวกเราจับมือกันแล้วมึงอย่าลืมล้างแอลกอฮอล์นะไอ้หอกไอ้ยังยังเออให้เราจับมือกันมีโอกาสชนะเลือกตั้งด้านเอชัชวีนะครับท่านผู้ชมสุชัชวีประกาศจะเป็นประชาธิปัตย์ยุคใหม่ครับท่านก็ไม่รู้ว่ายุคไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาดูว่ามันเป็นยุคไดโนเสาร์อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวผมก็ไม่รู้ว่าจะห้ามอย่างไรรวมถึงตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นเรื่องที่เด็กต่างๆเข้าไปอยู่ในหลังอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมจากคดีที่ไปปาสีอะไรสักอย่างหนึ่งหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี้รู้สึกว่าตอนนี้ก็จะโดนไปหลายคนแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมาะสมหรือไม่นั้นสำหรับการที่พรรคประชาธิปัตย์แบบนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ยพระพยอมยังงงครับท่านโดยพระพยอมยังงงเนี่ยหลังจากประยุทธ์พูดปมค่าไฟแพงโยงเกี่ยวกับหลักอริยสัจสี่ได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปไอ้นั้นงงครับท่านมันงงกันทั้งบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่มันพระพยอมอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมงงกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีครับท่านอ่าก็นับว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเราไปก็แล้วกันหรือไม่อย่างไรไม่ทราบแต่ที่แน่ๆตอนนี้กระแสฮิตอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวมาแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าฮิตอะไรจ้าฮิตเลหรือเปล่าบอกไม่ใช่แต่ว่าฮิตในการร้องไห้นะครับท่านผู้ชมเมื่อประมาณสักปี สองสาม ปีที่แล้วนี้อ่าสุเทพเทือกสุบรรณไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมอ่าเรามาเลิกเรื่องการเมืองแล้วนะโยมตอนยังเป็นพระนะเนี่ยแล้วมันยังไงวะแล้วก็หลังจากนั้นได้กลับมา ถามมันทำอะไรหายใจไม่ออกเหรอบอกไม่ใช่ถ้าเกิดหายใจไม่ออกเดี๋ยวจะแนะนำให้ใช้วิกวาเปอร์ลับนะเนี่ยหรือว่าเซียงเพียวอิ้วก็ได้เฮ้ยเขาไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็สุเทพหลั่งน้ำตานะครับท่านผู้ชมบางคนนี่ก็สงสัยเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฮิตอย่างเหลือเกินในเรื่องการหลั่งน้ำตาจุลินก็หลั่งน้ำตาเมื่อวันก่อนออดอ้อนขอคะแนนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะปล่อยให้ประชาธิปัตย์เดียวดายนะกลับมาภักดีกับประชาธิปัตย์ได้ไหมอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้อีแหลงผือเฮ้ยแน่เฮ้ยนายจุลินแล้วก็ประยุทธ์ต่างๆนานาเนี่ยพกเสียงเพียวอิ้วเว้ยเฮ้ยหรือว่าน้ำยาตาอะไรวะหิมะขาวอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมถามเตรียมมาทำอะไรพอเวลาจะขึ้นเวทีปราศัยใช่ไหมแต่ แต่อะไรเสียงเพียวอิ้วเลยนะครับท่านผู้ชมหรือจะโบยเซียนก็แล้วแต่แต่ตรงนี้ฟุ๊บแล้วก็แตะตรงนี้ปุ๊บเพื่ออะไรน้ำตาไหลน้ำตาร่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็แน่ พกเสียงเพียวอิ้วไว้ด้วยก็จะดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่จบครับท่านโดยหลังจากที่ประชาธิปัตย์นั้นออกมาล่ำให้นะครับท่านผู้ชมบูก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีฮะประยุทธ์ไม่ยอมถามไม่ยอมเรื่องอะไรโดยประยุทธ์น้ำตาคอบนเวทีไว้เฮ้ยแล้วก็สภาถล่มล้างผ่านเงินยี่สิบล้านประชาชนนัดชุมนุมลานคนเมืองไล่ประยุทธ์ยี่สิบเอ็ดมกราคมไอ้ยี่สิบเอ็ดนี้อ่าแล้วก็ยืนยันหลังวันที่ยี่สิบสี่นี้คือนายกเถื่อนนะครับท่านผู้ชมโดยจตุพรพรหมพันธ์ยึดลานคนเมืองไล่ประยุทธ์ยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมสิงหาคมนี้ด้านด้านประยุทธ์น้ำตาคอถูกด่าล้างผ่านเงินอะไรประมาณนี้นะเนี่ยใครบังอาจมาต่อว่าประยุทธ์วะเนี่ยมันดีจริงๆใช่ไม่เกี่ยวอ๋อใช่ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ใช่ไม่เกี่ยวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้ยิ่งอยู่ยิ่งจมครับท่านถามจมไปถึงไหนโอ้ยน่าจะจมปักไปยันเมนเลยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนที่แน่ๆเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญนั้นหลังจากที่ได้ไปแจ้งความคนที่เป็นมือแฮกเว็บนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนชื่อจากศาลรัฐธรรมนูญนี้เป็นแคนการูคอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญนี้ได้ฟ้องว่าจะเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาทค่าทำให้เสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้แต่ว่าศาลแพ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยบอกว่าไม่ได้อ๋อสิบล้านนั้นเยอะเกินไปแล้วได้เท่าไหร่หลายแสนใช่ไหมแปดหมื่นเจ็ดพันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชายคนนั้นที่แฮกเว็บรัฐศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็ติดหลังเป็นไปที่เรียบร้อยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นายเสรีวงษ์มณฑานี่ผมก็เปิดมาเจออีกแล้วโดยนายเสรีเตือนสติตะบี้ตะบันอวยอาจจะทำให้คนถูกอวยเสียคนแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงประยุทธ์หรือเปล่าหรือว่าหมายถึงประวิตรนะก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมหลายคนนั้นโยงไปว่าน่าจะเป็นชัชชาติสิทธิพันธ์ครับท่านก็ส่งผลให้ตอนนี้กองอวยต่างๆนานานั้นดิ้นเฮือกไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ขนาดแค่ชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมเสรีวงษ์มณฑานี่ก็ออกมาแบบนี้ทุกวันเลยถามออกมาแบบนี้ทุกวันคืออะไรเออหูปากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอ้าปากไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเอ้ยไม่ใช่แถลงเบื้องต้นให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังการหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม